สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้โห มาอย่างเร็วอย่างแรงนะทุกคน เมื่อเช้านี่พวกเรายังมาดูอยู่นะ ยังไม่ท่วมนะ ยังไม่ท่วมตรงนี้นะ เนาะ โอ้โห แบบ โอ้ย ปีนี้เสียหายหลายแสนเลยนะทุกคน เสียหายเพราะท่วมแล้วท่วมอีก ท่วมแล้วท่วมอีกนะ โอ้ มันค่อยก็ไม่เหลือแล้วนะทุกคน นี่ มันเท่ากันเลยนะ เท่ากับวันที่ชาวบ้านติดเกาะวันนั้นเลยนะ เท่ากันเลยนะทุกคน ท่วมหมดเลย ไวมากเลย กลายเป็นทะเลสาบแล้วนะ นาข้าวนะทุกคน
แล้วนั่น
ประการ บ้านแรกบ่แห่หมานบ่ ปาติ นะคะ
อ๋อ จะได้จะดูมันได้หามันบ่
แม่น
อ๋อ ใส่หา มันน่ะตัด
ทั้งหาทั้งกอมันไม่ได้ มันมีแต่อุปกรณ์ โอ้ บ้านแรกแห่งหมานเลย
อาจจะข้อ จะข้อ
หกซ้อ
มา เอามาเฮ้อ ค่อยซื้อต่อเนี่ย ค่อยละตัดหามันเจอข้าวเดียวนึง
หาจะลุงพลอันสั้นๆ นะ
เอา ก็ยังเอาไปตัดเอา ตัดไม่เป็นไรน่ะ นี่ยืมมาประกาศเชือกก่อนก็ได้
อันนั้นมันน่ะมันน้อยโพด กอเจ้าน่ะ
เป็นไหม มันไม่ยาก
บ่
เออ นี่นะ นี่ปลาข้าเจ้ายังตึกปลาซิวก็มา
โอ้
ปลาโน่นนี่กระทือแท้
เออ ตึกโลด
เอาไปจะได้จะดูกันอันหกซ้ออันสองเส้นน่ะ
เออ
เห็นอยู่บ่
เออ จะเส้นแล้วจะลุงหกซ้อคอยซื้อมาแล้วค่อยมีท่านได้ใส่เลย
จะดุงมองแม่นบ่ เออ นั่นล่ะ ไป
จะลุงคงเขาประกาศนั่นล่ะ
ไปก็ค่อยสิ
บ่
เออ และข้าเจ้าจะตึกก็เอาตัวนี้ตึกมันถือได้ปลาซิวก็ เอาค่อยจะตึกปลาตัวสีใหญ่ๆ เนี่ย
มันน้อยโพด จะลุงเจ้าพัด
มันมีทันขนาดนี้ก็ยังได้ปลาคอได้หลายตัว
บ่ อ๋อ
ก็ปลามันท่วมหืน
เนาะแม่น ปลาน้ำน่ะหลายกระโดดเนาะเฮ้ย
มันท่วมหืนนี่ นี่ค่อยบางนุ่มมาแล้วค่อยละไปตัดไม้ไหลมาไอ้กอมัน
เออ มันต้องไอ้ไม้กอมันน่ะ
มันน่ะ เอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ย มันละได้แล้วมันจะลุงใหญ่เท่านั้นแหละ
ก็ยังละไปเปลี่ยนไม้ตัวนี้
เออ เออ แม่นจ้ะ
เออ นั่นล่ะ เดี๋ยวบางนุ่มมากก็ไปตัดข้าวเดียวนี่ นี่เด้ ยืมของประกาศก่อนก็ได้ นี่ไปตัดให้เรา
ถูกไหม โอ้ ถูกแล้วผู้ ปลา ปลาคาลอกน้อย
นี่
จะตึกนี่ดิ
ของประกาศมันเป็นอันหกซ้ออยู่ค่ะ จะดุงแบบนี้มันหนัก
มันเป็นจะลุงคือของเราแล้วน่ะ
ก็ได้แล้ว จะได้เวลาละด่างเลย จะซื้อมาเถอะเลย
ข้อยก็ซื้อแต่ปีกายนี่ก็จนลืมแล้ว
ละซื้อต่อสำนันเลย เลยเอามาเฮอเด้ ยังว่าไปตัดเอาเดี๋ยวนี้นะ มันป่ากำลังคือนี่นะ นี่นะ นี่
โอ้
ตั้งตึกผู้เดียวตั้งแต่เช้า ยังว่าเพิ่ม
เอ้ย อีน่าไอ้นั้นตึกอยู่ตั้งแต่นั้นนั่นถือเท่าไหร่ ตอนแรกๆ ตอนน้ำยังมีหลายเฮานี่น่ะ
บอกง่ายๆ เลย ป่ามันคือคนไปเที่ยวกัน
เออ แม่น
ไปยังตึกเลยนี่ขนาดแม่
เพิ่นน่ะ
ปลาบะมุกมาอยู่นี่ดิ
ปลาใหญ่นั้นเมื่อเช้านั้นเป็นงั้น
ก็แม่คอยได้แต่ป่าโนดดิ
เอ อ <laughs>
ไปเอาเงินนี่ละคือต่อนี่ ทำเจ้าเชื่อลาน ไว้ก็ตึกรับเธอเดียวกับพ่อเด้อ ตึกมือเดียวมือนี้แล้วนี่ตึกงั้นนี่น่ะ จังบาจอบตึกจะลุงนี่ก็หลายมือเลยเนี่ย
จบตึกจะลุงหมดตี
เออมันทางป่าพร้อมก็ค่อยเลยยึดตึกนี่น่ะ นี่นี่นั่นนั่นนี่
ถือแล้วตี
นี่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 
ปลาคลอกน้อย
เออขนาดจะดุ้งน้อยนะนี่น่ะ
<laughs> ผลดื้อแถบประกาศก็ผู้
ก็นั่นละไปจังเราบัดเออมาขายดูยังมา
โอ้ปลาเค็งกับปลาเชื่อมบ่
คันแม่เจ้าอ่ะเจ้าอันนั้นก็เจ้า
ตอนนี้มาดูนาของเรานะทุกคน ไปดูด้านนาหลวงมาแล้วนะ ว่านาเราอยู่ในสภาพไหนนะทุกคน ทั้งสวนมัน โอ้โห ค่อยละเหนื่อยใจนะทุกคน กลายเป็นทะเลสาบไปอีกแล้ว ข้าวของค่อย โอ้โห มีปลาด้วยทุกคน ดูนะทุกคน จากไม่มีน้ำ ตอนนี้ คือไปไม่ได้เลยนะ ข้าวก็กำลังท้องด้วยช่วงนี้ทุกคน ถ้ามาอีกรอบที่ช่วงที่ ข้าวออกรวงนะ ดู ท่วมอีกแล้วแบบไม่มี โอ้ย ทุกคน นาค่อยกลายเป็นทะเลอีกแล้ว โอ้โห ถ้าเป็นแบบน้ำขังมันนะมันค่อยยังชั่วนะ มันก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าน้ำพัดผ่านไปอย่างนี้นะทุกคน ข้าวค่อยจะเหลือไหมเนี่ย โอ้ยหนอนะคะ มาแล้วมาอีก เนี่ยมันจะลัดผ่านจากห้วยทรายนะ มันไหลไม่ทันแล้วห้วยทรายอ่ะ นี่นะ แต่รอดูนะ ถ้ามันมามากกว่านี้นะทุกคน มันก็จะท่วมนะ รอบก่อนนะจะท่วมตรงนู่นเลย ถึงคันนาเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ท่วมคันนา คันที่สองนะ แต่ว่าน้ำก็ยังมาเรื่อยๆนะคะ ก็ภาวนา อย่ามาอีกเลยเด้อ มาก็มาน้อยๆกว่านี้เด้อ ดู เอ้ย เอ้ย มดแดงทุกคน เอ้ย ตอนช่วงที่เราดำใหม่ๆ ก็ไม่มีน้ำนะ ต้องสูบน้ำกัน แต่พอดำเสร็จแล้วนะ มันก็มาแบบนี้แหละทุกคน ก็อย่างว่าแล้วนะ มันนาใกล้ มันริมห้วยนะคุณ ใกล้ห้วยเนาะ มันก็จะเจอปัญหาแบบนี้ของทุกปี เนี่ย ถ้าข้าวออกรวงแล้วยิ่งจะเสียหายกว่านี้นะทุกคน แต่ช่วงนี้ยังดีที่ข้าวเรายังไม่ออกรวงเนาะ แต่ถ้าพอดีแบบมันกำลังออกมาพอดีอ่ะ มันจะทำให้เสียหายเลยนะ เดี๋ยวค่อยจะพามาดูตอนที่น้ำลดนะคะ ว่ามันเป็นยังไง แต่ก็ภาวนาอย่าให้มันพัดเซาะดินไปเลย ถ้าเซาะดินไปนี้ไม่เหลือนะทุกคน แต่ถ้าแบบ แต่ข้อยก็ไม่หวังหรอก นู่นดู เพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดีพอดีเลยนะ ที่ไม่หวังนะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นทางผ่านน้ำนี่มันจะทำให้ดินเราเซาะไปใช่ไหม แล้วทีนี้ต้นข้าวเราก็ มันก็คงจะไปกับดินกับน้ำนะ นี่ โอ้ย ค่อยละเหนื่อยใจแบบนี้เราทุกคนเอ้ย แต่ปีนี้เนี่ย ปีแต่ก่อนๆน่ะมาอยู่ แต่มันไม่เยอะขนาดนี้ อย่างน้อยก็มาแค่รอบเดียวเนาะ แต่นี้รอบที่สอง แต่ได้ยินข่าวว่าพายุยังมาอีกนะคะ หลายลูกเลยทีเดียวเนาะ ก็โอ้ยเนาะ อ่ะ